สวัสดีครับมาพบกับการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ ในแอปหมากฮอสขั้นเทพ โอเคนะครับกระดานที่หนึ่งนะครับ คู่แข่งตัดหน้า ขึ้นไป มานี่น่าจะเป็นตัดหน้าก้ามปูไหม ไม่ใช่นะครับ เป็นตัดหน้าทรงธรรมดา ก่อตัวเป็นอีปุ้ม เอาขึ้นไปต่อ วิดีโอชุดนี้เป็นวิดีโอยาวนะครับ ไม่ใช่เป็นวิดีโอคลิปเรียวหรือคลิปสั้นเนาะ หรือคลิปช็อต <laughs> เดี๋ยวจะเกิดปัญหาคน เข้าใจผิดคิดว่า เป็นวิดีโอสั้นนะครับ ขึ้นไปครับ ขึ้นไป คู่แข่งคิดอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้ว ลงไปเข้าฮอตครับงานนี้ เอาแล้ว กินสวนขึ้นไปตัวนี้เราน่าจะได้เปรียบนะครับ เพราะว่าเขายังเกาะกลุ่มกันอยู่ข้างล่างอยู่เลย อ๋อต่อขึ้นมานะครับ ตัวนี้เราเข้ากิน อ่ะคู่แข่งยอมแพ้ไป อ่ะคราวนี้ผม จะ อ๋อเดี๋ยวมันจะตัดหน้าไม่ตัดดีกว่า มันจะเป็นกองโจร นะครับ จะลองเล่นกองโจรดูอ้าว หมดสิทธิ์เลยครับ เพราะว่าเขามาฝั่งโน้น น่าจะเป็นอีโต้ไหม น่าจะเป็นอีโต้ น่าจะเป็นอีโต้ ต่อข้างก่อนนะ <laughs> ต่อข้างเท่ๆก่อนนะ ต่อก่อน ต่อเข้าไปตัวแรก กินเข้ามา แล้วตัดเข้าไปอีก สักตัวหนึ่ง เป็นห้าแต้มทรงตัดข้างนะครับ ดันหมากขึ้นไป จริงๆตั้งใจจะเล่นกองโจรนะครับสำหรับเกมนี้ แต่พอดีคู่แข่ง ออกแนวอีโต้ ขึ้นไปครับ ขึ้นไป คู่แข่งเข้ากินฟรี เราสวน สวนด้วยตัวนี้นะครับ อ้าว มีให้เราเลือกกินอีก งั้นก็กินไปนี่ครับพอดีเลย เราได้กินสองต่อ เรียบร้อยครับ คู่แข่งยอมแพ้ไป สวัสดีครับ มาดูกระดานที่สามที่สี่นะครับ อู้ เจอกองโจร โอเคนะครับ อยาก หากใครกำลังอยากดูแต้มรับกองโจรก็ พอดีเลยครับทีนี้ อืม เดี๋ยวมาลุ้นก่อนว่าเขาจะเดินกองโจรทรงไหน ขึ้นมาเป็นตัวนี้ อืม นี้เขาเขาไม่ยอมขึ้นมาเลยเนาะ อืม เสียเปรียบหรือเปล่าเนาะเราเนี่ย <laughs> ตัดออกมา ต่อสองเรานะครับ ลงไป ถ้าขึ้นสิบเอ็ด สิบห้ามาโดนสามต่อนะครับ สิบเอ็ดมาสิบห้า มีใครเห็นไหมครับว่าเขาจะโดนสามต่อ ตรงไหนยังไง ไม่มาเนาะ ดีแล้วที่ไม่มา <laughs> อืม ขึ้นไปครับ ถ้าเดินต่อให้กินแล้วแทรก ก็น่าจะดีนะ แทรกขึ้นไป หลบ แทรกขึ้นไป ลงมา ตัดให้กินเลย แล้วเราได้เข้าฮอตรอกินเท่าไหร่เนี่ย สี่ต่อ <laughs> แล้วเขา ขึ้นมานี่ จับกินสาม คู่แข่งยอมแพ้ไปนะครับ กระดานที่สามต่อไปเป็นกระดานที่สี่ ขึ้นไปครับ อ้าวโจรอีกแล้วนะครับกองโจรเมื่อกี้โจรหลังอันนี้โจรก่อนนะครับทีนี้ <laughs> เจอโจรนะครับงานนี้ วันนี้เจอโจรเจอโจร โอเค ทีนี้มานี่ อืม ขึ้นไป อ้าวต่อไว้เลย ขึ้นไป โอ้ต่อสองเรานะครับ สิบเก้าสิบหกหรือเปล่า เตรียมตัวหมดตัวเดินนะ ถ้าเล่นสิบเก้าสิบหกนะครับ แต่ก็ไม่มีตัวเล่นแล้วนะครับ คู่แข่งก็เหลือตัวเดินอยู่ตัวเดียวนี่แหละ ที่ดีที่สุดก็คือสิบเก้า สิบหก กำลังจะบอกว่าเตรียมตัวหมดตัวเดินนะครับอ่าคู่แข่งกดยอมแพ้เลย